โอ้ยเปิดตัวยิงไงครับวะ อย่าถอดเด้อแว่น ถือว่าเป็นฟุตบอลแมตช์การกุศลพิเศษครับ วันนี้รวมศิลปินมากหน้าหลายตาฮะแล้วก็ทีมครูจากทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ของโรงเรียนหนองเรือวิทยา นักกีฬา ทำความเคารพครับ สัมผัสมือครับสัมผัสมือ วันนี้ก็ทีมครูนำโดย
ท่านนายอำเภอ
ครับท่านนายอำเภอโอ้โห สุดยอดครับวันนี้
โอเคครับก็ จะเป็นการแนะนำโดยภาพรวมนะครับก็จะเป็นคณะคุณครูแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมทั้งสภ.หนองเรืออดีตผู้อำนวยการโรงเรียนผู้บริหารแต่วันนี้นำทีมโดยท่าน นายกองโทพิชัยวันตา
ครับผม
นะครับท่านนายอำเภอหนองเรือครับ
ครับผมวันนี้เราจะทำการแข่งขันครึ่งละ30 นาทีนะฮะครึ่งละ30 นาที เดี๋ยวถ่ายรูปรวมก่อนนะครับถ่ายรูปรวมก่อนที่กลางสนามฮะ เรียนเชิญผู้บริหารทุกท่านนะฮะคณะครูทีมผู้จัดทุกท่านนะครับ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณ PR สวยๆน่ารักน่ารักจากครัวสว่างครับ
ครับ เย็นนี้เจอกันนะครับคอนเสิร์ตเน็กนฤพล ครับเรียนเชิญถ่ายรูปนะครับ วันนี้นักเรียนของพวกเราก็พร้อมนะครับวันนี้ส่งเสียงกรี๊ดได้ส่งเสียงเชียร์ได้ใครจะอัดฉีดศิลปินมาที่นี่เขียนว่าเอาสเตปเปิลแม็กซื้อมาดีๆนะครับจะมอบให้ใครเท่าไหร่ส่งมาเลยนะครับเดี๋ยวผมอ่านชื่อให้นะครับ อาจารย์กฤษฎากรอย่าลืมหากล่องมาให้นะครับเราต้องไปคัดแยกนะครับผม ผู้เล่น11คนแรกของทีมครูมีใครบ้างครับอาจารย์ครับ
ผู้เล่น11คนแรกจะไม่มีนะครับ
อ๋อ เสีย20คนป่ะครับ
<laughs> เนื่องจากว่าข้อมูลมีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆเลย
อ๋อโอเคครับถ้างั้นผมขออนุญาตอ่านทีมศิลปินก่อนนะครับ
โอเคครับ
สำหรับผู้เล่น11คนแรกของทีมศิลปินครับผู้รักษาประตูเป็น Honda สแบงบินครับ แบ็กซ้ายเจมส์จตุรงค์ฮะเซนเตอร์ทีทีเร็กนะครับคู่กับเปรมสแบงบินนะครับแบ็กขวาเป็นน้องแทนไทยไทดอนมิวสิกฮะ ปีกซ้ายเป็นโอมพรชนะครับ กลางตัวรับเบนซ์เมืองเลยกับก๊อตจิรพัฒน์นะครับปีกขวาเป็นเบนซ์สิงห์มิวสิกนะครับกองหน้าเป็นต้าวหยองยุคนเดชกับเน็กนฤพลนะครับ
โอ้โห
นี่ถือว่าโอ้โหจัด full team อาจารย์ full team
คู่นี้ใช่ครับจัดเต็มเลยฮะ
ครับขออย่างเดียวเน็กนฤพลส่งบอลให้เพื่อนยิงด้วยก็พอครับผม
โอ้ยเบาบาปแล้วหลายแล้วไปเตะใส่แล้วกับว่าได้ห่วงเด้ล่ะ
ครับเน็กนฤพลนี่นักเตะลีกนะครับผมอยู่
เลยครับ
ทีมสุรินทร์ FC ครับผมจำได้ครับวันนั้น
โอ้โห
เป็นนักเตะลีกต้องดูฝีเท้าครับไม่ธรรมดานะบางคนอาจจะว่าเป็นศิลปินเตะฟุตบอลไม่เป็นนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าโอ้ยผมเตะกับทีม VIP ปะทุผมบ่ทันได้เท่าปะนันเดียวสันว่า เดี๋ยวดูครับจอมเลื้อยจอมกระชากลากเลื้อยขนาดหลอกบอลยังขนาดนี้ครับหลอกผู้หญิงจะขนาดไหนครับเน็กนฤพล
แฟน FC รู้สึกโอ้พอใจ
ตอนนี้
ตอนนี้ยอดเท่าไหร่แล้วฮะ
2,000 กว่าแล้วครับ 2,000 กว่า
ยอดมาเรื่อยๆแล้วครับยอดเข้าชมไลฟ์สดนะครับของเพจข้าวสารแลนด์
อาจารย์แดดอาจารย์แดด อาจารย์แดดอาจารย์แดดครับ
นะฮะ ช่วยกันส่งช่วยกันแชร์นะครับช่วยกันส่งช่วยกันแชร์สามารถร่วมบริจาคนะครับสามารถร่วมบริจาคผ่านการไลฟ์สดได้หรือว่ามีความประสงค์อยากจะร่วมบริจาคณเวทีแห่งนี้มายื่นความจำนงได้เลยนะครับ
ครับผม ใครจะอัดฉีดมาเลยนะครับแม็กมาดีเขียนชื่อมาด้วยนะครับเพราะว่าเราเวลาให้เราจะได้ให้ถูกคนนะครับผม
<laughs> จะอาชีพนักกีฬาท่านใดนะครับโดยเฉพาะรวมศิลปินดารานักแสดงนักร้องได้เลยนะครับมายื่นความจำนงได้เลย ส่งต่อความสุขกันนะครับส่งต่อความสุขกันผ่านเพจข้าวสารแลนด์ครับส่งต่อความสุขส่งผลบุญนะครับอันเกิดจากความร่วมแรงร่วมใจกันในการทำกิจกรรมครั้งนี้ในฟุตบอลการกุศลนะครับแมตช์พิเศษ 16 พฤศจิกายนจะจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของหนองเรือวิทยาอีกหนึ่งกิจกรรมครับ
ครับผมถือว่างานนี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับศิลปินมามากหน้าหลายตามาจากหลายค่ายนะครับผม
กติกาก็คือเราเปลี่ยนตัวได้ตลอด
ครับ
นะครับเปลี่ยนตัวได้ตลอดแต่มีอยู่ว่านักกีฬาต้องสัมผัสบอลอย่างน้อย1ครั้งนะครับ
<laughs> สัมผัสบอลอย่างน้อยหนึ่งครั้งอาจารย์
<laughs> ต้องสัมผัสบอลอย่างน้อย1ครั้งนะครับ
ครับผมกรรมการได้รับเกียรติจากที่30 ครับครึ่งละ30
30 นาที ไม่ว่าเป็น3ชั่วโมงเดี๋ยววาลิน
ครึ่งละ30พัก30ครับผม
<laughs>
โอเคครับแมตช์สุดพิเศษกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับผม เน็กนฤพลอยู่ตรงกลางบอกลบไปไอ้สิยิ่งน้อง
เอาละครับ11ตัวจริง11ตัวแรกครับนำโดยท่านนายอำเภอหนองเรือครับยืนโอ้โหหมายเลข 34
โอ้โหสุดยอดครับขอเสียงปรบมือครับ ขอเสียงปรบมือ
ขอเสียงกรี๊ดกองเชียร์หน่อย
ไปแล้วเอา โอ้ยเนาะเอาครับเริ่มแล้วฮะ
เมากันได้ไหมสุมูเจ้าไหมตกใจตี เบอร์ 9เบอร์ 9ตกใจ เอาละครับบอลไปทางปีกซ้าย หมายเลข10ครับคิดหนาบ่ออกผู้ใดผู้นี่
แทนไทยไทดอนส่งมา เบนเมืองเลย มาที่ทีเล็ก จีดีเล็กส่งมา ไปแล้วครับออกไปทางปีกขวา ย้อนแล้วลูกนี้ยังไม่ผ่านกองหลัง เคลียร์บอลออกไป เป็นลูก corner
โอ้ มิสเตอร์โอ้ยลืมชื่อโอ้ยตายแล้ว สอบตกอีกแล้วโอ้ยลืมชื่อเลย
โอ้ไปใกล้ๆสีชมพูกรีดอย่างเดียว
เอาสีชมพูกรีดหน่อยแล้ว
ผู้ได้เปิดบอลเน็กนฤพล
เมื่อได้ยิน
เปิดมาลูกนี้ ยังไม่ผ่านกองหลังทีมคู่น้องเรือ
หนองเรือยังได้บอลครับโอ้ไม่ทันครับลูกนี้ตามเก็บมา
บอลอยู่ที่
เม่นหยัง
เน็กนฤพลได้เป็นลูกฟาวฮะลูกนี้
ผู้ใดไปเตะขาเพิ่นนะผู้ใดไปเตะขาเพิ่น
ตั้งบอลแล้ว กองหน้า โอ้อยู่ห้องหน้าหมดเลยครับทั้งต้าวหยองทั้งเบส ส่งมายังไม่ผ่าน ทีมครูน้องเรือดึงบอลไปแล้วครับ เสี่ยวเด้อคู่ผู้ใดเสี่ยวเด้อ
<laughs> ท่าน ผู้อำนวยการนะฮะท่านผู้อำนวยการโอ้ต้องกราบขออภัยนะฮะ ด้วยความที่แบบฉุกละหุกจริงๆนะครับยังไม่อัปเดตข้อมูลนะฮะ
ไปนะครับเปิดมาเอ้าลูกนี้ว่าไง อีดักเชียร์เอ้า เปรียบสแบงวิน ทันไม่ทันลูกนี้ยังทันอยู่ยังไม่เป่าออก ทีนี้คันกันมาโอ้โหทีมครูก็เข้าเร็วฮะ โอ้ทีมครูได้สับไกลยังล็อกซ้ายล็อกขวา ไม่ผ่านยกมาแล้วลูกนี้ ยังไม่ผ่านกองหลังทีมครูน้องเรือ ต้าวหยองได้บอล ต้าวหยองขอไปลูกนี้เบสสิงห์มิวสิกไปแล้ววิ่งหน้าตั้งไปยังไม่ผ่านทีมครูน้องเรือฮะ
โอ้นี่โค้ชวอลเลย์บอลนะฮะเนี่ยโค้ชวอลเลย์บอล
โอ้โหโค้ชไม่ได้บอล
<laughs> โค้ชวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกนะครับท่านนี่
ออกมา
ลำเลียงบอลขึ้นมาครับหมายเลข44โอ้ยอ่านสืบ
เปิดบอลไปลูกนี้
ลูกนี้ว่าไง
เอ้าไม่ล้ำหน้าทีโอ้โหวิ่งตัดบอลได้เจมส์ตะลง เจมส์จะตลงได้บอล ส่งบอลขึ้นมาข้างหน้า มาที่เบนซ์เมืองเลยเบนซ์เมืองเลยส่งไปที่เจมส์จตุรงค์ เปิดมาเบสสิงห์มิวสิกบางบอลยังไม่ผ่านลูกนี้ ไปแล้วครับ ครูน้องเรือได้บอลเปิดมาที่ฝั่งขวา วิ่งตัดไปเปรมสแบงบินเคลียร์ออกมายังไม่ผ่านทีมคู่น้องเรือขอบอลขึ้นไปอีกทีนึงโอ้ยหลุดหรือเปล่าหลุดหรือเปล่าหลุดหรือเปล่าคู่น้องเรือยิงกันดีเมื่อกี้โอ้โหพี่แซมโอ้โห
Super save มีกระชอกนะมีกระชอกหน่อยนึง เรียกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อย
เปิดขึ้นมา ไปแล้วครับนิกนฤพล นิกนฤพลยังไม่ให้บอล แตะไปบอกแล้วเนี่ยจอมเลือกจอมเลื้อยเปิดคอนขึ้นมา
ผู้ใดว่านักร้องเตะบอลบ่เป็นบ่แม่นเด้อบัดนี้
เอาทีมบอลมา ใครทีมไหนจะเชียร์เชียร์ได้เลย ลูกนี้กรรมการเป่าเป็นลูกฟาว ตั้งเตะจาก ทีมครูหนองเรือฮะ
กรรมการที่ตัดสินวันนี้นะครับก็เป็นนักสนุกเกอร์นะครับเป็นนักสนุกเกอร์
อ้าวหลุดไปแล้วหลุดไปแล้ว เขี่ยบอลออกมาได้ฮะทีเล็ก ใครผู้ใดบ่ไหวยกมือเด้อทีมศิลปิน อีกจัก20 นาทีก่อนโอ้โหสีตอนนี้สีเหลืองนี่เชียร์แบบ เหมือนสีตัวเองแข่งนะตอนนี้ สีเหลืองกับสีเขียวนะครับกำลังเชียร์อยู่สีอื่นเชียร์ได้ฮะเชียร์ได้ เป็นลูกเตะมุมของทีมครูหนองเรือครับ
ครับสายตาก็บ่ค่อยดีครับพี่น้อง
อ้าว
อาศัยใส่มือ
เลยมายิงโอ้ยเปรมสแบงบินเคลียร์บอลออกมา คุยยก
โอ้โห
โอ้โห ไปแล้วครับ
โอ้
มาลูกนี้เป็นลูกสกัดบอล ฟาวนะครับฟาว
อาจารย์เจมส์จิตครับหมายเลข44ลูกนี้
เปลี่ยนตัวแจ้งไลแมนครับ เปลี่ยนตัวแจ้งไลแมนนะครับ ไปนะครับเจมส์จตุรงค์ได้บอลต้าวหยอง
<laughs> มองอยู่มองอยู่
ให้มาที่ต้าวหยอง
โอ้ยสั่น
ไม่ยังไม่ผ่านนะ บอลออกไปลูกนี้เป็นลูกทุ่มของทีมศิลปินฮะ
อันนี้ยอดกำลังเข้าชมยอดเข้าชม
เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัว เอาฟาวเอาฟาวมาที่ก๊อตจิรพัฒน์ กิ๊กส่งมายังไม่มีใครครับลูกนี้ ผู้รักษาประตูรับบอลได้
ผู้รักษาประตูคุณครูชวลิตครับ
ครับผม
ชวลิตสมบัติทอง ท่านผู้อำนวยการ อีกครั้ง บอลยังอยู่แดนกลางครับ
ไปแล้วเบนเมืองเลยส่งมาเน็กนฤพลเน็กนฤพลแปะไม้แบ็คซิงมิสิกบอลอยู่ที่เน็กนฤพลเน็กนฤพลเห็นยังไม่ให้ เปิดออกมาด้านข้าง
ผู้ใดนอนนี่นาคุณ
โอ้โหลูกนี้ ล้ำหน้าครับโอ้โหจริงๆไม่ใช่การเช็คไลน์นะครับแต่เป็นการวิ่งลงไม่ทันนะครับผม ที่เอาที่พี่แม่มันล้ำอยู่หมองกลางพี่แม่ <laughs> ไปเตะยังไก่แท้ โอเค ลูกนี้ ยกบอลมาโดยทีเล็ก เน็กนฤพลเอาบอลลง เป๊ะแรงบินเคลียร์บอลก่อนครับมีหน้าที่เคลียร์บอลอย่างเดียวบอลอยู่ที่ต้าวหยอง ทันงะลูกนี้ไปนะครับไปนะครับไปนะครับลูกนี้ต้าวหยอง ไปนะครับโอ้ยฟาวก่อนนะครับลูกนี้เป็นลูกฟาวนะครับ
อย่าเพิ่งวิ่งออกมาอย่าเพิ่งวิ่งออกมา
เปลี่ยนตัวครับ เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัว
อย่าเพิ่งวิ่งออกมาครับอย่าเพิ่งวิ่งออกมาอยู่ในสนาม
ครับ
เดี๋ยวเจอใบเหลืองได้ดิเดี๋ยวเจอใบเหลืองได้ดิ
เอาจังสี่ครับ เอาจังสี่เขาเปลี่ยนโหลดมาจะแปะมือกันออกเปลี่ยนโหลด ไปแล้วไปแล้วเคลียร์บอลออกเอาสิครับเขาแปะมือกันเปลี่ยนโหลดครับผมเขาไม่ต้องถ่าไล่แม่นดอกกติกาผมสั่งขึ้นเองนี่แหละ ส่วนสีมาเบรกกันนี่เขาไม่ได้เปลี่ยนตัวกันดอกเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนได้เลยใครจะออกเปลี่ยนวิ่งมาแปะมือเปลี่ยนเลยนะครับแต่ว่าให้คนในสนามออกมาก่อนนะครับไปแล้วไปแล้วครับลูกนี้ ส่งมา เน็กนฤพล ก่อนจิรพัฒน์ถึงบอลก่อน ซ้ายมีต้าวหยองขวามีเน็กก่อนจิรพัฒน์ บอลยังไม่ผ่านไปแล้วครับทีมคู่น้องเรือ ทีมคู่น้องเรือมีโอกาสได้โต้กลับใครจะเปลี่ยนตัววิ่งมาแปะมือเลยครับออกจากสนามก่อนผู้เล่นค่อยเข้าไปได้ ครับเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนได้เลย
ออกมาแล้วอาจารย์เจมจิตครับขอไป
มาแล้วเน็กนฤพล นิกนฤพลยิงนาทีลูกนี้โอ้ยปรากฏว่าเข้าข้างตาข่ายครับผม
เข้าข้างตะไคร่ยอดเท่าไหร่แล้วครับครูแดดยอดเท่าไหร่แล้วยอดเข้าชมเท่าไหร่แล้วครับ
ก็อยู่ประมาณ 1,800 ถึง 2,000 กว่าๆครับ ครับใครจะอัดฉีดศิลปินมาเลยนะครับตอนนี้ครูน้องเรือวิ่งไปแล้วไลน์แมนยกธงล้ำหน้านะครับ โอ้คือเสียงล้ำหน้าดีแต่ว่าทีมศิลปินบ่มียังดอกแลนลงประทันนะ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกได้ตลอดเวลานะครับจัดไปเลยครับ เอามาเปลี่ยนตัวย่ำนี่กระถือเขาแท่งตัวมาที่นี่ไปแล้วครับ
เสียตำแหน่ง
<laughs> มาแล้วโตกับ
ยังครับผม
ไปแล้วครับเด็กเขาเล่นไปแล้ว
หลุดหลุดหลุดหรือเปล่าโอ้
โอ้โหโอ้โหกัดยิงลูกนี้โอ้ go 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 go
ประตูประตูประตู โอ้โห
1-0ผู้ทำประตูคือ เบสซิงมิวสิกครับ
โอ
นี่เจ้าของผลงานเพลงไปเบิ้ง
้
Netflix อยู่ห้องไอบอนะครับอันนี้สร้างจากเรื่องจริงนะครับเพลงนี้นะครับ <laughs>
ไม่น่าเชื่อว่าจะจริงเอา
นำไปแล้ว1-0ครับ
โอ้ผู้รักษาประตูหนองเรือวิทยาบินสวยครับเมื่อกี้บินสวยครับ
เอายิงคมนะอาจารย์จะยิงคมครับลูกนี้ไปครับเวลายังเหลืออีกเยอะครับ
คมมากเลย สุดยอดสุดยอด
บอลยังอยู่ที่ทีมครูโรงเรียนหนองเรือ นี่ก็บอกว่าเล่นกันจริงๆนะเล่นกันจริงๆไม่มีมาเหยาะๆแย่ๆฮะ ลูกนี้กรรมการยกธงล้ำหน้า โอ้ถือว่าเช็คล้ำหน้าดีจริงๆครับพี่เปรม นะดันสูงหรือว่าเขายกบอลคำหัวเจ้าเด้อ
เอาขอเสียงกองเชียร์หน่อยครับขอเสียงกองเชียร์หน่อยแล้ว <laughs> FC จะอัดฉีดนะฮะ FC จะอัดฉีดศิลปินท่านใดแจ้งได้เลยนะครับมีความประสงค์อยากจะร่วมทำบุญกับทีมงานนะครับ
ไปแล้วครับไปแล้วครับทีมครูหนองเรือโอ้โหแทงลูกนี้ หลุดครับหลุดทั้งคนหลุดทั้งบอลนะลูกนี้ เราเปลี่ยนตัวได้ตลอดนะครับขอแค่ให้คนในสนามออกมาก่อนนะครับกติกาเราสร้างให้เด็กโอ้ยหลุดหรือเปล่าลูกนี้ ยังไม่ผ่านทีเอ็กม้วนส่งบอลมาที่เอนภัส เอนภัสโอเคบอโอเคอยู่โอเคอยู่เจ้าของผลงานเพลงโอเคอยู่ครับ ยกมาลูกนี้ยังไม่ผ่าน